สวัสดีค่ะมื้อนี้อิสานบ้านยายจีน ยายจีนสิมาปลูกขิงปลูกกระชายพี่น้อง ยายจีนย้ายออกจากป่ายางมันบ่ใครลงหัวยายจีนเลยสิเอาย้ายมา ป่าดอกกระเกี่ยวพี่น้องนี่หัวกระชายต้นกระชาย ที่อัน เพิ่นเอาไปบด ใส่หอมแดงกระเทียมใส่น้ำบักนาวน้ำผึ้งกินต้าน บ่ให้โควิดลงปอดแม่พี่น้อง ยายจีนปลูกไว้ หลายปีแล้วละ มันก็แพร่หลายอยู่แต่ว่าหัวมันบ่ใครอันนี้มันอยู่ในป่ายางหากยางมันหลาย ยามมากลกินกัน ซับหากยางพี่น้อง ยายจีนเลยสิย้ายลงมาป่าดอกกระเกี่ยวพี่น้องเอ้ย มันเป็นยา เห็นในเฟซใน YouTube แล้วว่ามันเป็นยาพี่น้องยายจีนก็เลยไป ฝนตกลิ้น ออกจากทำบุญมาแต่วัดป่าศิลาวาสแล้ว ทำบุญเข้าพรรษายายจีนก็เลยมาลก สิมาปลูก มาปลูกกระชายพี่น้อง งามงาม ฝนตกลิ้นกลเอาง่ายง่ายนี่ ยายจีนสิเอามาปลูกไว้ป่าดอกกระเกี่ยวนี่ล่ะพี่น้อง เป็นยามันเป็นยาทั้งกินใส่น้ำขนมเส้นเฮ็ดหยังกะแซ่บทำอาหารกะแซ่บพี่น้อง เป็นยาสมุนไพรชนิดหนึ่ง ต้นขิงกระชายนี่ พี่น้องเคยเห็นบ่ขิงกระชาย งามงามอยู่ในป่าอย่างยายจีนปลูกไว้ หลายปีแล้วล่ะ ยายจีนก็เลยสิย้ายมา ปลูกมังกุนกินง่ายๆมันค่าหากอย่าง อย่างนี่หอยเดีย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายจีนตาพ้องในเด้อค่ะเด้ออยู่ซ่องอิสานบ้านยายจีนอยู่ซ่องแต่งไทยผ้ามวนมื้อนี้ยายจีนมาปลูกกระชายพี่น้องเอ้ยมาปลูกขิง ปลูกไว้แต่ทำอาหารปลูกไว้แต่บดเฮ็ดยาหมู่นั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ต้านโรคโควิดลงปอดล่ะพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ติดตามคลิปอิสานบ้านยายจีน ขอบคุณหลายๆค่ะ